ตัวสบุญมากกูมือแต่บ่ได้ฮู้ว่าเรื่องอันเครื่องของน้องแต๋วเสียมันบ่ได้แม่นน้อยนะแต๋วเนาะ
ปุก ไง
ทำกันกับน้ำตาลนี่บ่
กระปุกอันนั้นเป็นกระปุกของ บ่เตียงบ่เอามาให้ว่าเสี่ยวฝากหน่อไม้มา
เชียวผักหน่อไม้มา
เราก็เลยเก็บกระปุกไว้เลย
โอ้ เชียวฝากแกงหน่อไม้มาให้
เลย
จะฮู้ว่าไผ
เสี่ยวเพิ่นฝากแกงหน่อไม้มาให้กิน
มือนั่นเอื้อยก็อยู่น้ำ แต่บ่ฮู้ว่าเชียวเป็นไผอีก
เลย
อยากฮู้บ่
เลย คนหาก่อน
คนนี้แหละ
คนหาก่อน
อ่ะเนาะทางสบุญสีสมาเลยไปพี่น้องเลยนี่คลิปงามเรากะ
อ๋อ โอ้งาม
งาม
พอแล้วเฮ็ดกินแซ่บตุ้ยอะไร
อยากฮู้สาเหตุเหรอว่าเป็นหยังเราจะเอื้อจะเสีย
คือ เป็นแม่หางที่กันวะ
<laughs> สำนั่นก็พอเนาะ ให้หมอจิตเสียดหยังเด้บาดนี้ <laughs> แล้วไปขอพักน้ำน้องแตวคนละมากิน เนาะ อ่ะไว้พี่น้องเลยตกมาตอนแรงๆคือเก่าคือเดิม พ่อกันหรือว่าพ่อทางสบุญอยู่ที่เพื่อนของน้องแตวคือเก่าคือเดิมไปพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ FC เพิ่นก็คอมเมนต์มาอยู่ได้ว่าฟังละขั้วเนาะ ทางละขั้วนี่ก็คือว่าน่ะจักสิเอาส่วนตัวใดที่แบบเพราะว่างบตัวนี้หั่นเดี๋ยวรอทางมาบุญเพิ่นก่อนเนาะ เพราะว่าบุญเพิ่นกลับมาว่าทางเพิ่นสิประสานงานกันต่อจังใดเพราะว่ามีขุมมีหยังเบิดแล้ว แต่ช่วงน้องชายเพิ่นน้องแต๋วอยู่นี่ คือบ่ฟังละขั้วเลยเพิ่นนะ แต่ว่าเฮาก็ยังบ่ได้ถามทางน้องแต๋วเบิ่ง เพราะละขั้วนี่มันก็คือว่าได้มาครบไปแล้ว ฟังว่าเดี๋ยวทางน้องเพิ่นมีแต่ดอกตะนางก็ นิ่งอีกเทื่อนึงนะเนาะ โอ้ย นะจังไรก็ รอเพิ่นก็น้ำกันก่อนมาทั้งมาบุญเพื่อทั้งมาบุญเพิ่นยัง มีงบต่อไปไว้พี่น้องเอ้ย ทางน้องแต๋วเพิ่นแทกไว้เนาะเฮ็ดคุมไว้คุมไว้เบิดเลย นั่น มันนี่ก็เป็นหมักเอื้ออันนี้ก็สิ ขึ้นมาก็สิ สูงขึ้นสูงขึ้นได้นี่ ว่าตะนางของน้องแต๋วเพิ่นก็ยังเหลือลายเนาะว่ายังอ้อม นี่ แล้วก็มี FC เพิ่นคอมเมนต์มาว่าทางน้องแต๋วว่าขนมเฮีย เมื่อวานนี่เดี๋ยวสิถามทางน้องแต๋วเพิ่นก่อนว่ามันเข้าคนเข้าทางไหนเพราะทางหน้าคนอยู่ตลอดเนาะ เข้าทางตะนางบ่เพิ่นน่ะ แต่ว่าได้เปิดตะนางยังเข้ามันมีหม่องแงะหม่องหยังอยู่บ่เบิ่งนะก็มันบ่ได้มีง่ายๆเลยพ่อพี่น้องเอ้ย ว่า ทางสบุญบ่ได้ฮู้แล้วว่าเครื่องของหรือว่าขนมน้องแต๋วเพิ่นเฮีย ว่าได้จนได้ฮู้ทาง FC เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะ ว่าแต๋ว หม่องได้อันไว้ว่า ขโมยข้าวน่ะเนาะ ขโมยข้าวลักขนมเจ้านะ เบิ่งคือบ่มีปอกมีหยังว่าขนมเฮียบ่ มองมาพิมพ์ดูค่ะ จะถามเรื่องลักขั้วเลย สบายดีอีกรอบเด้อเนาะสีชมพูต้องคือเก่าไปพี่น้องเอ้ยหน้ากับสีชมพู น้องกลับแล้วบ่
กลับแล้ว
เอ้าเมื่อละ
เมื่อ
บ่ฮู้เลย เมื่อแล้วเมื่อแล้วแต่หงเด้อบ่ อ๋อโหยังมันค่ำ เอาส่วนที่ว่า เงินเจ้าว่าขนมเฮียขนมยังเฮีย
ขนมมดแดงจือมาได้ให้ ค่ะ
ปุกสำคาผู้ เฮียอยู่ไส
จะเฮาปะอยู่กับหัน
จะป้าไว้อยู่ไส
บนพ่อตู่นอน
อืม
ตอนนั้นเขาไปโรงเรียนแน่แล้วพ่อก็บ่อยู่แน่
ช่วงเจ้าไปโรงเรียนน่ะ ขนมมาเตียงซื้อมาไทย
หน่อย
ปุกสำคานี่
หน่อย
อ๋อแม่นไผสิเอาไป แต่ว่ามีคนอยู่อยู่ว่าทางหน้านี่ สร้างมันเฮ็ดเวียกอยู่บ่ในเฮือนนี่ตอนนั้นน่ะ
บ่
บ่อยู่ แต่ FC เพิ่นดอกถามมาว่า คือว่ามีขนมเฮียเพิ่นน่ะอันเฮียจังไดเพิ่นน่ะ มีแต่ขนมมันบ่หรือว่ามีหยัง
ก็ว่างนี่ก็กระปุกขนมบ่เห็น
ข้าวปุกเขาเนาะที่เอิ้นเอื้อยอัน กินน้ำตลอดได้
หน่อย
เอ้า
ยกกระปุกเลย
<laughs> สั่งว่าเลย
ขนมเฮาบ่สิได้เฮาสิได้กระปุก
ขนมมาสลายสลายกระปุก
หน่อย
โอ้ยเอ้ยซื้อมาแทนซะ เออสั่งมันตกจักแตว
บ่หาแล้วบ่เห็น
หนูข้าไปจ้ะ ขนมมันน้อยได้คนกระปุกหนึง หรือว่าทีมงานเอาไปลืมมาส่งบ่
บ่ทีมงานบ่ได้มา
ทีมงานไม่ได้มา
หน่อย
แต่ลนนะบ่ขนมนี่
บ่เสียวัง นี่นะวังก่อน น้องมาแล้วมื้อสองมื้อเฮาเฮ็ดกินอยู่ น้องก็เลยว่าตอนเช้าคือเฮ็ดกินว่าตอน แลงบ่เห็น ตอนเช้าเฮ็ดกินอยู่บัดตอนแลงเลยหาบ่เห็น
ตอนเช้ายังเฮ็ดกินอยู่อันเอาข้าวนอใส่เฮ็ดกินอยู่ แต่ว่าตอนแรกว่าสิเอาข้าวนอมาใส่แต่บ่มี
โดย
น้องเงินโพนมาแล้วตอนนี้นะ ส่วนขนมมันเฮียตอนที่ว่าเพิ่นเริ่มเฮ็ดโรงเรียน
โดย
เอ้ยมาคุมือเอ้ยยังบ่ได้ฮู้เลย ถ้า FC เพิ่นโทรมาหา
เมื่อนั้นเฮา หาว่าสิเฮ็ดกินทางบ่าวทาเพิ่นมาขายก็เลย หา บ่เห็นค่ะ
แปลกแท้ว่ะ มีแต่ซ้ำนี่เนาะ เหี้ยทางไหนอันนี้ ที่ได้เฮือนมันบ่มีประตูเนาะเมาก็บ่ฮู้
แม่น
บางทีเฮานั่งอยู่บังทางเฮือนน้ำฝนบัดคนเข้าทางหน้าก็มี เนาะ อันนั้น FC เพิ่นว่าสบุญเด้อเพิ่นน่ะถามน้องแตวแน่เรื่องนักขั้วนี่ทางอัน น้องแตวเพิ่นสิ เอาลงได้บ่คือจังใด
ก็แล้วแต่ทีมงาน
อันทั้งบ่าวบุญเพิ่นบอกให้ถ่าบ่หรือว่าจังใด
เพิ่นบ่ได้เว้าหยัง
เพราะว่าตอนน้องเจ้าอยู่เพิ่นว่าให้น้องเอาซอยลงเนี่ยเอาตะนางนี่นิ่งเลยเพื่อทีมงานมาได้ช่วยกันเลยนะ แต่กอยปูนมาผสมเลยเพราะว่าเขานิ่งแต่เสือกเทิงเสือกล่างอะนะ
ถ้ายันมันบ่เที่ยง
เดี๋ยวมันบ่เที่ยง
แต่มื้ออื่นน้องก็สิเมื่อแล้ว
เพราะว่าถ้าใส่ตะนางก็ทั้งนี้จะได้มีแบบเฮารักษาแต่ทั้งหน้าเลย
แม่น
มันก็สิปลอดภัยกว่า ขนาดสบุญไปเบิ่งแน่ขนาดบางที่ย่านขโมยแงะอันตรอกตะนางลอดเข้ามีหม่องลอดอยู่ว่าแต่เลาะเบิ่งโลค่ะ
บ่มี
เลาะเบิ่งได้แถวนั้นน่ะ เดี๋ยวย่านมันมุดเข้าว่าบ่แม่นหนูสิมุดเข้าเนาะ หม่องนี่มันต่ำนี่ ต่ำก็ว่าบ่เข้าบ่ได้หรอกเนาะ แต่กำแพงนี่ก็ห่วย มีสิทธิ์ยากได้กำแพงนี่
อืม
สูง แต่ อันน่ะไปเลาะเบิ่งน้ำน้องแตวแน่บางทีย่านกับเจ้าแงะอันหรือว่าหยังเพิ่นเอิ้น ปาดตะนางบ่เพิ่นว่าอ๋อปาดมันสิง่ายปานนั้นเพิ่นบ่เนาะ
ก็คือสิแม่นทางนี้ทางนี้มันมืดแน่คันเฮาไปหันไปนี่ เจ้าย่างบังเฮือนก็บ่เห็น
อันนี้ให้เพิ่นเกาะดีบ่หรือว่าปลดไล่บ่
ดีอยู่ บ่ได้ ดีอยู่
โอ้ยันว่าเกาะใส่กระปูซินะเอามันเพิ่นตอกกันเข้าแน่นเลยบ่
โดย เขาตอกแน่นเลย
เจ้าว่าต่อเอง
เลย
แม่นบ่แม่นเขาเจ้าปลดไล่บ่แต่ว่าไงดีเด้อค่ะ
บ่ได้ แน่นเลย
เหมือนเลยคนน่ะ
เอา ตื่น
<laughs> โอ้ย
คือวง
คือว่องเลยนะ มันกันลมดิ ตัวสะบุญมากกูมือแต่บ่ได้ฮู้ว่าเรื่องมันเครื่องของน้องแตวเสียเด้ จนได้ยิน FC เพิ่นคอมเมนต์มาหรือว่าโทรมาพร้อมกระปุกมันบ่ได้แม่นน้อยแล้วแตวเนาะ
ไง
ทำกันกับน้ำตาลนี่บ่
กระปุกอันนั้นเป็นกระปุกของ บ่เตียงบ่เอามาให้ว่าเสี่ยวฝากหน่อไม้มา
เชียวผักหน่อไม้มา
ตั้งแต่เฮิงพุ่น เราก็เลยเก็บกระปุกไว้เลย
โอ้ เชียวฝากแกงหน่อไม้มาให้
เลย
จะพูดว่าไผ
บ่
พอเตียงว่าจังได
เพิ่นว่าเสี่ยวเพิ่นฝากแกงหน่อไม้มาให้กิน
มือนั่นเอื้อยก็อยู่น้ำ แต่บ่ฮู้ว่าเสี่ยวเป็นไผอีก
เลย
อยากฮู้บ่
เลย
คิดพอแล้ว เป็นกระปุกที่เสี่ยวฝากแกงหน่อไม้มาให้น้องแตวกิน แต่น้องแตวก็เก็บกระปุกนั่นใส่ไอ้หยัง
เนาะ
ขนอรสดีเนาะ
ว่าสิเก็บไว้เบิ่งทีละลึกก็เลยเฮียซ้ำ
ไปสิเก็บไว้ที่ระลึกว่าเสี่ยว เป็นของเสี่ยว แต่บ่ฮู้ว่าเสี่ยวหน้าตาจังใด
เลย
เดี๋ยวก็บ่ฮู้ชื่ออีก
แม่น
เดี๋ยวเบิ่งสิให้เบิ่งเสี่ยวเจ้า ขอบุญบ่ขอเอ่ยชื่อ
เลย งามบ่
งาม อ่ะเนาะ เบิ่งก่อน เสี่ยว เดี๋ยวแป๊บหนึงเด้อเนาะ เนาะ ใส่ทาง น้องแตวเบิ่งเสี่ยวเพิ่น ให้เบิ่งหน้าเต็มๆก่อน
เลย
เอาเบิ่งตัวที่เราล่าเริงเนาะบ่หรอกตัวเราให้ เอาตัวนี้แหละ เอาตัวเราเฮ็ดกินนี่แหละ เรามาเฮ็ดกิน เนาะ เจ้ายังบ่ฮู้ว่าเป็นไผอีกติ
เลย
เคยเห็นแล้วบ่
บ่
อาจารย์เบิ่ง
ตุยวะ
ตัวตุ้ยงาม เจ้าบ่ได้เบิ่งบ่อันเจ้าบ่ได้เห็นคลิปเราเด้งขึ้นบ่
เราบ่ได้ติดตามเพิ่น ค้นหาก่อน
คนนี้แหละ
ค้นหาก่อน
อ่ะเนาะทางสบุญสิสมาเลยไปพี่น้องเลยนี่คลิปงามเรากะ
อ๋อ โอ้งาม
งาม
พอแล้วเฮ็ดกินแซ่บตุ้ยอะไร
เนาะ เดี๋ยวสาวบุญสิมาบอกบัดนี้ คือทางน้องแต๋วเพิ่นว่าบ่เตียงเอาแกงหน่อไม้มาให้ ว่าเสี่ยวฝากมาให้ คือยังบ่ฮู้ว่าเป็นไผ ได้เปิดคลิปให้เพิ่นเบิ่งว่าแม่นผู้นี้ เพราะว่ามื้อนั้นสาวบุญก็อยู่นำกัน เป็นสาวทองสายกิน หรือว่าแม่อ้วน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่อ้วนของน้องพิง แม่อ้วนของน้องบิว สาวทองเป็นเสี่ยวของสาวใบเพิ่น แต่กลับมาอยู่เฮือนบ่เตียง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน หรือว่าส่ำพี่น้องกันนะ หรือว่าเป็นหมู่ ส่ำแบบเอื้อยน้องกัน ฮักแพงกัน เป็นสาวทองเนาะ โอ้ เราฝากมาให้แต่เหิงนะบ่
โดย
ฝากมาอยู่นี่เด้อจูพุด แต่ว่าเอื้อยจำไว้ว่าอยู่นี่ ที่ว่าเราเอาแกงหน่อไม้มานะ
เบิดแล้ว
เราก็อยากมาหาเจ้าอยู่ อยากฮู้สาเหตุเหรอ ว่าเป็นหยังเราจักเอิ้นเจ้าเสี่ยว
คือว่าเป็นแม่ฮ้างคือกันบ่
<laughs> เออ ส่ำนั้นก็พอเนาะ
โดย
โดย เราก็เป็นแม่ฮ้างคือกัน เจ้าถ้าเบิ่งอัน FC คอมเมนต์มาเด้อ บ่แรงเด้อ
โดย
อยากฮู้ว่าสาวทองนี่เป็นหยัง
มื้อแลงสิเข้าไปอ่าน
<laughs> เออ เด้ บ่ฮู้ว่าเสี่ยวชื่อหยัง แต่บ่ฮู้ว่าหน้าตาเสี่ยวจังได ฝากแกงหน่อไม้มาให้กินเด้อ อย่าเก็บกระปุกนั่นไว้เป็นที่ระลึก เหี่ยซับ
เหี่ยซ้ำ
สาวทองเอ้ย ฝากอันแกงหน่อไม้มาให้น้องแต๋วใหม่เด้อบัดนี้เนาะ เราก็เป็นหมู่คู่ฮักแพงกัน แต่ว่ามีคนหนึ่งในทีมงานนี่แหละ เคยมีเป็นอดีตเรา
โดย
เป็นอดีตเรา ย้อนสาเหตุที่ว่าเราเป็นแม่ฮ้างเนาะ แต่คนในทีมงานแหละ
เคยแอบฮักบ่
ฮะ
แอบฮักบ่
เคยอยู่นำกัน แล้วก็เลยเลิกลากัน แต่ทางเราก็มีครอบครัวใหม่ ทางสาวทองนี่ยังบ่มีนะ โดย คิดว่าเสี่ยวไผฝากมาให้วะ ว่าสาวบุญคิดพ้อแล้วบัดนี้ แซ่บบ่เราแกง
แซ่บ
แซ่บ เอ้ย กินแซ่บเราให้กินนะ เอามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน แต่ว่าไงว่า ชื่อช่องเราก็ยังสาวทองสายกินแล้วอะนะ ชื่อช่องยูทูบเราเนาะ
โดย
เป็นคนสมบูรณ์แบบ <laughs> เป็นหมู่คู่ฮักแพงกันแหละ แต่ว่า
โดย
อ่ะ ก็สิประมาณนี้พ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ จังพ่อจังจ่มหาเนาะ กระปุกนะ
โดย
ก่อนนี่ ไปนั่งอยู่ฮ่มอยู่ห้อยต่อบาดนี่ เตียงบอดี้ยังบ่มาเอาอยู่เนาะ
ยังอยู่
เออ ฮะ
เดี๋ยวสิมาละ
ใคร เป็นว่าเมื่อวานนี่ค่ำบ่
แม่น
แต่บ่ได้เมื่อซับบ่ได้ไปซับ
เลย
คือได้ยินว่าเป็นของมีตู้อยู่คนเดียวหั่นบ่
แม่น
มีตู้เกินบ่
โดย
ที่อยู่บ้านหนองไทร ไปให้เราไว้นั่งแล้วหยังเนาะเพราะว่าเราเอ้ยไปหาเรากับบ่มีหม่องอยู่หม่องนั่ง
แม่น
เป็นที่ว่าน่าสงสารพ่อพี่น้องเอ้ย เลย แบบ เอาไปไว้แล้วนั่งดิ้นนั่งหยัง
แม่นสบายแล้ว
ให้กระลาย ของน้องแต๋วก็แบบนี้ได้เนาะแต่ว่าเป็นปูที่นอนเบิดแหละ มันตกอยู่ตะกี้250,000แต่ตอนนี้หันประมาณ270,000เตียงนี่ ก็เตียงนั่งใช่นี่ ถ้าน้องแต๋วไล่มานั่งนี่บ่จักสินั่งตัวไล่ดีบัดนี้เนาะ
เลย
จักสินอนอยู่เตียงจักสินั่งอยู่โต๊ะพุ่น
สบาย
โต๊ะหินเด็กบาดนี่ รักษาบ่ได้อีกของความสะอาดเด้
ลูกชาวลำพนเฮ็ดแค่วองเลย
<laughs> โอ้เนาะ ปากนี่ปากเราบ่แตกเนาะแต๋วเนาะ
ก็บาดเจ็บ บาดบางครั้ง
ดีแต่ปากบ่แตก คือว่ารถขี่บ่ได้เป็นหยังรถเจ้าคือว่าขี่บ่ได้
ลม บ่ได้เอาไปเจ้าแก้ให้ บนค้อน เอียงทางนี้
เอาไปแปลงอยู่ไส
มันอยู่ห่างกับพุ่นแหละนกอยโขก
ไผเฮ็ดล่มเจ้าหั่นบ่เจ้าเฮ็ดล่มหั่นบ่
ภาษานี่น้องเฮ็ดลมอีก
ไผ
<laughs> น้อง
โพนะ
บ่ละมุด
น้ำมด
เลย ให้เติมแล้วก็ตาเบี้ยวเลย
เอาเราขี่ไปไส
เอ้ยเพิ่นว่าสิขี่ไปพุ่นในบ้านก็เลยล้มบน
ในร่มอยู่ขี้ดินทรายนี่ รถอันนี้หั่น เบ้าแหละสบุญก็อยากไล่เพราะว่าเวลาเมื่อเฮือนเมื่อหับมาลงพิงเนี่ยเพิ่นอยากไปดินโน่นนี่แต่เฮาสิได้เอาลูกเฮานี่ขี่ไปแต่ซื้อเท่าไหร่ก็
6 ล้าน
เดี๋ยวนี้บ่ฮอดจักเนาะ
นี่
ประมาณ5 ล้านปลายจ้ะ
รถน้ำโชค
เป็นอะไรว่ารถนำโชค
ตอนเช้า เอาไป แล้วก็ ซ้ำนี้เขาก็ไปขายเขาก็ถือรถนี้ไปแล้วก็เอาลูกใส่น้ำ เจียลูก ก็เอาหน่อไม้ใส่เต็มเลยแล้วก็กระตาน้ำ เจอกับใส่ข้างล่างน้ำลูกเจียเอา
ลูกเจียหรือลูกอองข้างดัง
อองข้างๆ
อองข้างๆได้รถนำโชค
อองข้างๆเขาก็เอามาทางหน้า เลย
เป็นจังไดจังไรว่ารถนำโชค
ถ้าเราบ่มีเพิ่นเราก็ไปไกลบ่ได้
อ๋อ
ไปกับศีรษะแน่
ถ้ามีรถจักรขี่เป็นบ่
เป็น
เคยขี่อยู่รถจักรอะ
ได้อยู่
อ๋อ เอื้อยนะความฝันของเอื้อย เราคือความฝันเด้อ เอื้อยมักรถคลิก มักรถจักรน่ะ อยากได้รถคลิก ไปถามราคา 75,000 หยอดกระปุกหาสิได้เงินอยู่ 20,000 <laughs> มียังเหลือไกล เอื้อยนั่นแต่ละเดือนเอื้อยสิหยอดเงินไว้ ความฝัน อยากได้ความฝันเป็นจริง อยากได้รถจักร พอมีอยู่รถจักรคันหนึ่ง แต่ว่าขี่ไปใช้บ่ได้ เพราะว่ารถมัน เว้าง่ายว่ารถเถื่อนนะ บ่มีหนังสือ คือแบบคือน้องโพนมีแหละ คือขี่เข้าในเมืองก็บ่ได้ ขี่ได้แต่ในบ้าน คือนำรอบๆ บ้านเฮานะ ขี่ได้ในหมู่บ้านเฮา คันนั้นก็บ่เตียงได้ซื้อให้ ค่ะ เพิ่นซอย ตอนนั้นเนาะ บ่เตียงเพิ่นซอยออกครึ่งหนึ่ง ซื้อให้ป้าตะกี้ก็รถ ขี่รถจักรขี่ห้าง เอื้อยก็มาแต่ไทยตะกี้นะ ขี่รถจักรขี่ห้างแปะแปะลงท่าบ่ไหล ชำจูดให้บ่ได้ก้อนตุ่ม แล้วบ่เตียงก็ได้แบบติดต่อหาซื้อมาให้คันหนึ่ง ก็ได้ออกซอยกันเนาะ ไปซื้อได้รถเว็บไอคันหนึ่งสีขาว ให้พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง FC ก็เชียร์ดอก สาวบุญมักขี่อยู่ แต่ว่าบางทีเฮาก็ไปหน่อยนึง ไปหรือว่าไปตลาดเซโน เฮาก็บ่อยากขี่รถใหญ่ไป บางทีเฮาไปซื้อเครื่องแบบบ่หลายนะ น้ำมันรถก็คือฮู้นั่นแหละ มันก็แตกต่างกันเนาะ ระหว่างน้ำมันรถใหญ่กับรถจักร แต่ความฝันตอนนี้กำลังเก็บโฮมออมไว้อยู่ตอนนี้ อยากได้รถ
ยังบ่ทันได้บ่
ฮะ
ยังบ่ทันได้บ่
ยัง <laughs> แต่ละเดือนเอื้อยสิหยอดกระปุกไว้ เอื้อยได้ส่ำใดละ เอื้อยสิหยอดแบบว่าแบ่งส่วนไว้อะนะ แบ่งส่วนไว้ คือความฝัน แต่บ่ฮู้ว่าสิได้ส่ำของเจ้า หรือว่าสิได้คือเอื้อยอยากได้ แต่ว่าเดิกๆ หั้นได้ส่ำเจ้าก็ดี เฮาขี่ในบ้านเนาะ แต๋วเนาะ แบบเฮา มันทำให้กะจักปีแล้วเจ้าซื้อมานี่
บ่ทันฮอดปี
ข้อมูลได้
ก่อนดำนา กะเฮาเมือบ้านเทื่อนึงมันล้ม แล้วกะอยู่กระตูบกะรถ เฮือนทับรถ ว่า
ฮะ
เฮือนทับรถ
เฮือนทับรถ
โดย
จังไดเอ้ย เฮือนทับรถ
มันคุลงมา ทางทีมงานไปเห็นหั่น เทื่อที่สองแล้ว เอาขึ้นแล้ว
เทื่อที่สอง
เทื่อทำอิดมันทับรถ <laughs> รถเลยคอเอียงไปทางหนึ่ง
เออ จังพอแล้ว เอื้อยลองจับแล้วเทื่อหนึ่ง เอื้อยขี่บ่ได้ มันแบบคอมันคือบ่ตรง ตรงหน้าที่เฮาไปนี่ คือสิไปซื่อ คือเสานี่มันเวออก
ตีนกับหัวไปคนละอย่าง แต่เช้านี่ก็ล้มอีก
เราเห็นล้มอีก
เลย ก็คือว่าสี่เทื่อแล้ว
เออ
เขาไปว่าหั่นก็วางย่อเฮือนมื้อนั้น เอากระปุกปลาแดกก็ล้ม เฮือนทับเพิ่นแน่
รถนี่ก็คือว่าแหละ เสียหลักนี่ก็มันก็บ่ว่ารถไฟฟ้าหรือว่ารถจักรเนาะ
แม่น
มันก็
ย้านแต่ไฟช็อต
หม้อไฟนี่ก็สำคัญเด้
หัวเมียงเลย มันสิรถก่อน ຍັງເລີຍ
ມີເງິນຈະເອົາໃສ່ລົດໄປໄວ້ເນາະ ຖ້າວ່າເອົາໄປບໍ່ໄດ້ກໍໃສ່ລົດໃຫຍ່ໃນທີມງານໃຜກໍໄດ້ ແບບວ່າຮ້ານທີ່ວ່າເຄີຍສ້ອມນະ.
ຍັງບໍ່ເຄີຍເຂົ້າຮ້ານຈັກເທື່ອ.
ຍັງບໍ່ເຄີຍເຂົ້າຮ້ານຈັກເທື່ອ. ດີເດີ ບໍ່ເຄີຍເຂົ້າຮ້ານຈັກເທື່ອ.
ວ່າຫັ້ນເສຍເອົາໄປຫັ້ນ ເຂົາຢາກໄດ້ 50,000 ເຮົາເລີຍບໍ່ມີເງິນ.
ໝ່ອງໃດ?
ຊ່ວງເຂົາດຳນາ.
ໂອ້ ຕອນທີ່ວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ພໍ້ທີມງານເພິ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ເອົາໄປໃຫ້ເພິ່ນເຮັດຄໍໃຫ້ນີ້ບໍ່ 50,000 ນະ?
ແມ່ນ. ເພິ່ນຫັນໃຫ້. ຊ່ວງນັ້ນຫັ້ນ ຖ້າມື້ໃດພໍ່ໄປເຮັດວຽກ ຄັນວ່າຝົນບໍ່ຕົກໃຫ້ພໍ່ເອົາໄປ ພໍ່ກໍໄດ້ແຕ່ຕົວນີ້.
ມື້ຝົນຕົກເອົາໄປບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ. ມັນຊິຖືກຂີ້ຕົມໄດ້ຊັອດໄຟຟ້າ. ມັນຊິມີລຸ້ນໜຶ່ງແບບຖືກຂີ້ຕົມລ້າງນ້ຳໄດ້ ແບບຄືລົດຈັກນີ້ແຫຼະ 20,000 ປາຍ 24,000. ນັ້ນແຫຼະເອື້ອຍວ່າ ຖ້າບໍ່ໄດ້ລົດທີ່ເອື້ອຍ ຄວາມຝັນຂອງເອື້ອຍ ທີ່ເອື້ອຍເວົ້າເມື່ອກີ້ນີ້ ບໍ່ໄດ້ຄັນນັ້ນ ເອື້ອຍຊິເອົາໂຕ 24,000 ນີ້ ມັນໂຕມັນລ້າງໄດ້ຫັ້ນເດ້ ພໍໄດ້ພານ້ອງພິງຂີ່ເລາະບ້ານ. <laughs> ເພາະວ່າລົດໂຕນັ້ນນະ ມັນຊິເຮັດໃຫ້ເດັກນ້ອຍຢຽບຢູ່ນີ້ໄດ້ເນາະ ແຕ່ວ່າລົດຈັກທົ່ວໄປ ບັດເດັກນ້ອຍຢຽບບໍ່ໄດ້ ມັນຊິຕົກ.
ອັນນີ້ສະບາຍແລ້ວ ລູກກໍນັ່ງຢູ່ນີ້.
ເອົາຕຸກນ້ຳໃສ່ກໍຍັງໄດ້ແລ້ວນີ້ນະ.
ເຮົາບໍ່ໃສ່ຂອງໜັກ ມີແຕ່ໜໍ່ໄມ້ ຕຸກນ້ຳບໍ່ເຄີຍໃສ່.
ຄົນໜໍ່ໄມ້ບໍ່ໜັກ ຄົນໜໍ່ໄມ້ນະ
ມີແຕ່ໜໍ່ໄມ້ກັບເຂົ້າ.
ໜໍ່ໄມ້ບໍ່ໜັກປານໃດບໍ່?
ປະມານ 10 ໂລເຮົາໃສ່. ເຮົາໄປຂໍແຕ່ລະເທື່ອກະ 5 ໂລ 10 ໂລເຮົາກໍໃສ່.
ນັ້ນແຫຼະເນາະ. ມາມື້ນີ້ກໍຕອນແລງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍທາງນ້ອງເພິ່ນກໍກັບແລ້ວ ນ້ຳມົດ ຍັງເຫຼືອແຕ່ນ້ອງໂພນເນາະ.
ເພິ່ນກໍມື້ອື່ນ
ເອີ້ນກໍຊິກັບແຫຼະບາດນີ້. ໂອ້ຍ
ເພິ່ນກໍມີພາລະ ເຮົາກໍແລ້ວວຽກ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ພໍ້ກັບເອື້ອຍແລ້ວ ຊິເຂົ້າໄປຂຸດມັນ.
ຂຸດມັນຢູ່ໃສ?
ບໍ່ໄດ້ເຂົາຈ້າງເຮົາກໍໄປ.
ໄປແລ້ວແຫຼະນ້ອງເອີຍ ເຮົາບໍ່ມີຫຍັງກໍໄປຫາຮັບຈ້າງເນາະ ທຳມາຫາກິນ. ຄົນເຮົາ ຄືພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເພິ່ນກໍຄອມເມັນມາວ່າ ຫຍັງ ເລື່ອງພີ່ນ້ອງນີ້ ມີພົບຕ້ອງມີຈາກ ແມ່ນ ມີຫຍັງມີສຸກກໍຕ້ອງມີທຸກ ຄືເພິ່ນເວົ້າແຫຼະ ພີ່ນ້ອງກັນ ເວລາຮອດເຖິງເວລາຈາກກັນກໍໄດ້ຕ້ອງໄດ້ຈາກ ກໍເປັນເລື່ອງປົກກະຕິຂອງຄົນ.
ແມ່ນ.
ແລະນ້ອງເອີຍ ເຮົາຖືວ່າເຮົາຍັງຊິພໍ້ກັນໄດ້ຕົວນີ້ນະ.
ແມ່ນ.
ເວົ້າວ່າເພິ່ນຮ້າຍ ຄືເພິ່ນເວົ້າຈາກໄປຄືນນະ ຄືເພິ່ນເວົ້ານີ້ ບໍ່ມີວັນຄືນມາຕົວນະ. ແຕ່ນີ້ເຮົາຍັງວ່ານ້ອງເມືອ ເຮົາຢາກໄປພໍ້ກັນມື້ໃດ ຫຼືວ່າເຮົາມີເງິນມີເວລາເໝາະໆ ແລ້ວເຮົາໄປຢ້ຽມຢາມໄດ້ເນາະ.
ก็มีแต่เจ้าหั้นแหละ พี่น้องเมื่อยอย่าไห้อีกเลย
คิดฮอด
คิดฮอด คือว่าเห็นน้องมันมุดมา คือว่าเห็นเรื่อยแล้วนี่เนาะ เพราะว่าตอนนั้นเพิ่นก็มาเยี่ยม แต่ว่าน้องโพนมันอยู่ไกล คือในมุดวัด คือคิดฮอดกะโทรให้เพิ่นมาหาก็ได้นี่ ทางเพิ่นมีรถจักรหรือว่าผัวเพิ่นพามานี่ คือน้องโพนวัดต้องมีเงินหลักล้านหรือว่า 2 ล้าน ค่ากินค่าอยู่กลับไปกลับมานี่ โดย โดย เฮ้ย เว้าแล้วก็เว้าเรื่องเศร้าก็เศร้า เว้าเรื่องสุขก็ทุกข์ เว้าเรื่องมีความสุขก็หัวเฮฮา เพิ่นว่า คนเฮานี่ต้องมีแบบซี้แหละ แต๋วเอ้ย ป้าซั่น มีแต่สิกลับป้าละ ถ้าได้ไปเที่ยวงานสิซื้อขนมมาฝากเด้อ
โดย
ขนมไปยัง ข้าวโพดคั่วเอาบ่ แต่มื้อนี้ยังบ่ได้ไปละ มื้อนี้ยังพาน้องพิงไปเที่ยวไอเต็กนี่แหละ แล้วก็สิเมือเลย ไปก่อน
โดย เดินทางปลอดภัยเด้อเอ้ยเด้อ
โดย ยิ้มหวานๆ เด้อ <laughs> หวานสุดเลยติแต๋ว
ฮะ ก็เย็นขี้แข้ว
บ่ได้แปรงแข้วบ่
แปรงอยู่ เฮากินข้าวเที่ยง
แล้วเอื้อยกันนี่ กินข้าวแล้วบ่ได้แปรงเนาะ โดย บ่แปรงสามเวลาก็บ่ไหวแล้ว เปลืองยาสีฟันเนาะ ไป โอเคน้องเอ้ย โดย มา มักระเบิดข่อยบาดนี้ ไป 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 บอกน้องโพดนี่เด้อ เดินทางปลอดภัยเด้อ โดย ไป ไปพี่น้องเอ้ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิบุญก็ได้เข้ามาถามเรื่อง ที่ FC เพิ่นว่าทางเฮือนของน้องแต๋วเพิ่นมีขโมยเข้ามาลักขนม แล้วก็ลักไอ้กระปุกของน้องเพิ่นนะ นี่ก็ได้ถามที่มาที่ไปว่ามาจากไสอยู่ไสเนาะ ก็เข้าไปเลาะเบิ่งแล้วเฮ้ยพี่น้องเอ้ย คือบ่มี มีแต่เข้าทางหน้าหรือว่าเข้าทางหลัง บางทีเฮานั่งไปดิ้นอยู่พุ้นอยู่ว่าคนบ่มีแหละ มันก็มีหลายมุมหลายแห่งไปพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าเฮาแหละระวังเอาเนาะ โดย ไป จั่งใดก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อเนาะ สบายดี สบายดี